คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมพอกับข้าวต้อนแรงนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Candy Bonanza นะ เราก็พกทุนมาที่ 200K นะ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเลย จบไหม จบไวๆหน่อยดี ขอมาไวไปไวหน่อย เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห ชมพูเต็มหน้าไปดียังไงต่อส้มได้ฟ้าเข้าไหม ไม่มาอุ้ยมาอยู่เขียวยังไงเขียวต่อโอเค ไหลดีแบบนี้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละสวยงาม โอเค มา คืนทุนเหรอ ไม่จบหรอก ขอหน่อยเพื่อน โอ้ขอหน่อย โอ้โหเงียบ มา วายวายเต็มๆแบบนี้ยังไงต่อ โอ้โห เกมนี่มันก็เก่าแล้วนะ ในค่าย PG นะ โอ้โหไหลดีไหลดีสวยงาม เกมนี้ถ้าเรียงเป็น4ตัว4มุมนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะมันจะกลายเป็นตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่แล้วมีคูณ2แบบนี้นะ โอ้โห ขอหน่อย ขอหน่อยเพื่อน เรียงดีแต่ไม่เข้าเลย โอ้โห สองตัวตลอดเลย scatter 2ตัวตลอดเลย ขอหน่อยเถอะ ยังไง ชมพูไหม เอาหน่อยเพื่อน ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้ว มาแต่2ตัวตลอด ต้องเข้าหน่อยแล้วเพื่อน ต้องเข้าหน่อยแล้ว ต้องเข้าหน่อยแล้วไปแล้ว 100K คือหน่อยคือหน่อยสวยงามวาย2ตัวแบบนี้ สวยงามไหมล่ะวาย3ตัวต่อยังไงโอ้โห ได้อยู่ นี่ไง นี่ไง น่าจะจบ โอเค 72K คืน เกือบคืนทุนแล้วโอ้โห ไอ้ยักษ์2ตัวนะ ต่อกันด้วย สวยงาม ว่าจะไหลต่ออีกสักหน่อย โอเค สีชมพูไม่มาอุ้ยวายแทนได้ โอ้โห ขอเข้าฟรีเกมหน่อยดี ไม่เอาเข้าตอนใกล้หมดเข้าตอนนี้แหละดี จะได้กำไรเยอะหน่อย กำไรเยอะหน่อยวาย3ตัวโอเค นึกว่าจะไม่รอด มา มา โอเคอยากไหล น่าจะหมด เอาดี ยังไงยังไงอยากต่อกันเป็นยังไงวายเรียงแบบนี้เรียบร้อยสิ โอ้โหสวยงาม เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะวันนี้ ลูกอมเหรอมาดีวายมาอีกแล้วอู้ยเกือบไม่รอด อยากได้ เอาหน่อยเพื่อน โอ้โหจะดูดละเริ่มดูดคืนละ เอาหน่อยเพื่อน เข้าฟรีเกมมาเลยจบจบไปดิ จบจบดี จบจบดียังไงอะ รอมาตั้งนาน เข้าแล้วต้องแจกด้วยนะ โอเคค่อยๆกินไป คูณเพิ่ม เก็บคูณไปเรื่อยๆอุ้ยไม่ได้โอเค เต็มหน้าเลยเหรอ โอ้แต่คูณมันยังน้อยอยู่นะ คูณมันยังน้อยอยู่ มันไหลตอนนี้ แล้วตอนคูณเยอะไม่มา โอเค ยังไง ยังไงยังไง มาแล้วครับ กำไรเราต้องมาแล้วนะ ไอ้เขียวโอ้ยไอ้เขียวไม่เข้า คูณ8แล้วอะไรก็ได้ตอนนี้ โอ้ยอย่าเพิ่งว่าวอย่าเพิ่งว่าว เอาหน่อย คูณ9สักหน่อยแถมหน่อย อย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบนะ โอ้ยไม่นะ อย่าเพิ่งจบ โอเคแถมมาอีกสักหน่อย เรียบร้อยดีครับผม 228K มาตรฐานอยู่ครับ ก็เราถือมา 200K นะ ก็โดนไป กว่าจะคืนนะผมปัดเศษนิดหน่อยแล้วกัน กว่าจะคืนมาได้นะ เกือบจะหมดเหมือนกัน ก็กำไรมาที่ 240K นะครับ พอแล้วสำหรับวันนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็อยากให้เล่นเกมไหนให้ดูก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียวเชียวนะ ไม่แนะนำให้ทำตามให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย